สวัสดีครับ ผม นายเรืองศักดิ์คงโสภาดีครับ เป็น CEO Group ของบริษัทดรเต่าจำกัดครับ ก็อย่างที่ทุกท่านได้ทราบดีนะครับว่าวันนี้คือวันเปิดตัว ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของบริษัทเรานะครับ ก็ก่อนที่จะผมจะพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราเนี่ยก็คือผมอยากจะ เกริ่น เกริ่นถึงชาเขียวสักเล็กน้อยนะครับ ชาเขียวเนี่ยก็คือชาเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาเขียวมัทฉะ ที่พบเห็นได้ มากเลยนะครับในท้องตลาดของไทยเรา และมีขายวางขายอยู่อย่างทั่วหลายในประเทศไทยของเรา ซึ่งชาเขียวเนี่ยเนี่ยรู้ไหมครับว่านอกจากเป็นชาเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยชาเขียวเนี่ยยังมีสารอย่างอื่นนะครับที่พบมาก ในชาเขียว ซึ่งแลบของเรานะครับก็ได้ค้นพบ สารชนิดหนึ่งครับที่อยู่ในชาเขียว ก็คือ L-theanine ครับ L-theanine เนี่ยคืออะไร L-theanine เนี่ยก็คือสารเป็นกรดอะมิโนที่พบได้มากในชาเขียว ซึ่งสารชนิดนี้เนี่ย มีส่วนช่วยทำให้เราผ่อนคลายครับ ช่วยในการนอนหลับทำให้สมองเราผ่อนคลาย ช่วยในเรื่องของความจำ ก็ผลิตภัณฑ์ของเราครับก็เป็น L-theanine Super L-theanine Super L-theanine ครับ สกัดมาจากชาเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย L-theanine ในนี้ก็จะมี L-theanine ครับอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ถ้าคุณทาน L-theanine ของเรา ก็จะมีส่วนช่วยในการนอนหลับ เพราะสกัดมาจาก L-theanine สกัดมาจากชาเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ L-theanine นี้ก็คืออยู่ในนี้เลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต้องไป สกัดจากชาเขียว แลบของเราทำให้แล้วนะครับ ก็ ราคานะครับเริ่มต้นก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ตอนนี้เนี่ยเราจัดโปรโมชั่น ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราขายอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ก็สำหรับการขายของเรานะครับ ก็จะขายที่หน้าร้าน ของ บริษัทดรเต่าทั่วประเทศ สำหรับสุดท้ายนี้เนี่ยก็คือโปรโมชั่นครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ขอบคุณครับ